ตื่นเช้ามาเก็บคื่นช่ายส่งแม่ค้าที่ตลาดนะคะ ช่วงนี้ราคาดีมากๆ ราคาจะดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้ทุกคนว่าคื่นช่ายแม่นุ้ยสวยไหมคะ หมดล็อตนี้แล้วก็จะทิ้งช่วงประมาณ 1 เดือนเลยนะคะ แม่จ๋าแล้วก็จะออกอีกทีตอนช่วงใกล้หน้าหนาวเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้ว หลายคนมาถามแม่นุ้ยเยอะมากเลยนะคะสำหรับเมล็ดคื่นช่ายเดี๋ยวแม่นุ้ยแปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือด้านล่างใครจะปลูกคื่นช่ายแนะนำช่วงนี้เลยค่ะ แม่จ๋าราคาดีมากๆกิโลละ 1 ใบแดงยังได้เลยนะคะ แม่สวยไหมแม่สวยมากๆ เห็นแล้วชื่นใจมากๆเลยนะคะ ใครว่าคื่นช่ายแม่นุ้ยสวยพิมพ์สวยมาให้หน่อยนะคะ แม่จ๋าเห็นแบบนี้แล้วชื่นใจมากๆ มาปลูกคื่นช่ายสร้างรายได้ไปด้วยกันแม่นุ้ยแปะพิกัดเมล็ดคื่นช่ายไว้ให้แล้วเด้อตื่นเช้ามาเก็บคื่นช่ายส่งแม่ค้าที่ตลาดนะคะ ช่วงนี้ราคาดีมากๆ ราคาจะดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้ทุกคนว่าคื่นช่ายแม่นุ้ยสวยไหมคะ หมดล็อตนี้แล้วก็จะทิ้งช่วงประมาณ 1 เดือนเลยนะคะ แม่จ๋าแล้วก็จะออกอีกทีตอนช่วงใกล้หน้าหนาวเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้ว หลายคนมาถามแม่นุ้ยเยอะมากเลยนะคะสำหรับเมล็ดคื่นช่ายเดี๋ยวแม่นุ้ยแปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือด้านล่างใครจะปลูกคื่นช่ายแนะนำช่วงนี้เลยค่ะ แม่จ๋าราคาดีมากๆกิโลละ 1 ใบแดงยังได้เลยนะคะ แม่สวยไหมแม่สวยมากๆ เห็นแล้วชื่นใจมากๆเลยนะคะ ใครว่าคื่นช่ายแม่นุ้ยสวยพิมพ์สวยมาให้หน่อยนะคะ แม่จ๋าเห็นแบบนี้แล้วชื่นใจมากๆ มาปลูกคื่นช่ายสร้างรายได้ไปด้วยกันแม่นุ้ยแปะพิกัดเมล็ดคื่นช่ายไว้ให้แล้วเด้อ